เราจะเอาไม้ไปทำเตียงนอนนะครับ รอลูกสาวของเรานะครับ <laughs> ก็ถือว่าประหยัดงบได้เยอะเลยนะครับ ลงแลกเกอร์เรียบร้อยครับ สีสันสวยงามนะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้เรามาที่ร้านเดิมนะครับ ร้านที่เรามาซื้อไม้พาเลทนะครับ เราจะเอาไม้ไปทำเตียงนอนนะครับ รอลูกสาวของเรานะครับ <laughs> มาดูว่าเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ก็แม่นครับ
แม่นครับ นี่นะครับ ร้อยตัวเล็ก เดี๋ยวไปดูราคากันนะครับ
600กว่า620 2600
600 บาทนะครับ
ลูกเอาอะไรมาเล่นลูก
โควิดใช่ไหมแม่เลยไม่ได้ไปรับไม้
ใช่โควิด <laughs> มันไปก็เสียวๆเนาะ
ครับ
มัน ไงอะ มันไปลำบากมาลำบากอ่ะ ตอนนี้อะ
ครับ ครับผ่านไปผ่านมาจังหวัดเลยก็มาแวะกับแม่ได้นะครับนันทพัฒน์นะครับ
รถเด็กหน่อยเด็กหน่อยเอาขึ้นรถเปลี่ยนบ่
ไม้ลัง
เอาขึ้นไป
นะครับ ราคาก็ถูกนะครับ
ไปถ่าเอาขึ้นซอยกันค่ะไม่ใช่เอากำไรเยอะที่นี่
เดี๋ยวไป
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปขึ้นรถกันครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
โอ้ย
ก็มีด้านหลังด้วย เราไปทำเตียงให้ตัวเล็กนะครับ
พร้อมค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
เมื่อกี้เท่าไหร่
620แกลดให้20 บาท
120นะครับ ก็มีถามว่ามีแบบในหัวไม่เป็นแบบไหนก็แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ตั้งงบไว้ที่ไม่เกิน
1,000 บาท
1,000 บาทเนาะทั้งอุปกรณ์นู่นนี่นั่น เดี๋ยวเราจะไปแวะ
ซื้อน็อตใช่ไหม
ซื้อร้านวัสดุอุปกรณ์ใช่พวกน็อตพวกใบขัดนะครับ ตอนแรกว่ากะว่าจะมาซื้อไม้ที่ เขาขัดแล้วเนาะมันไม่มีนะครับ มันมีก็มีราคาสูง แล้ว เราก็เลย เลือกที่จะไปขัดเอานะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงไปติดตามชมแล้วกันนะครับ ก็ไปซื้อของมาแล้วนะครับ ก็ได้มาเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะฮะ ใบขัดไม้ครับ ก็จะไปแปะกับหินเจียครับ ที่ใส่หัวใบขัดนะครับ ผมก็ใช้เบอร์ 80 กับเบอร์100นะครับ ผมจะใช้เบอร์ 80 กับเบอร์100นะครับ แล้วก็จะมีกระดาษทราย เบอร์ 120 นะครับ เอาไว้ลูบๆหน่อยนึงเนาะแล้วก็เป็น อันนี้เป็นแชลกนะครับ ไว้ทานะครับ เป็นเคลือบเงาเบอร์ 6นะครับ2 ขวด แปรงนะครับนี่16 บาทหรือเปล่า ครับ อันนี้คุณแม่เขาซื้อ เขาทานะครับ แล้วก็เป็นเนี่ยครับ พวกสกรูยิงนะฮะ ก็อยู่ในงบของเราเนาะผมกับ ภรรยาเนี่ยตั้งงบไว้ที่ 1,000 บาทนะครับ เบ็ดเสร็จอยู่ที่ 1,000 บาทพอดีนะครับ ก็เลยไปหน่อย80 บาทอ่ะ 1,080 บาทนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในงบ อีกอย่างเราก็ได้ทำด้วยนะครับ ไม้ไอเนี้ยเรามีอยู่ตัวหนึ่งที่บ้านเดี๋ยวเราจะเอามาขัดแล้วก็มาลองมาทำดูนะครับ ถ้าเกิดไปซื้อสำเร็จเขาดูในเว็บนี่หลายพันเลยเนาะ
ก็แล้วแต่ขนาดก็ ขั้นต่ำก็ 4,000 กว่าใช่ค่ะ
3-4 พันอ่ะ อันนี้ก็1,000ก็ มาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงจะเป็นเตียงให้เราหรือเปล่านะครับ
ลองดู
โอเคงั้นฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว เรากลับบ้านนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็จะทำการ ขัดไม้นะครับ โอเคครับฝากติดตามครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ห้องอาจจะรกนิดนึงนะครับ นี่ครับที่ออกแบบกันไว้นะครับ ก็ว่าจะทำต่อมาอย่างนี้นะครับ แต่จะใช้ตัวนี้2อันนะครับ แล้วก็ใช้เสาตั้งขึ้นแล้วก็ทำคอกด้านข้างนะครับ ให้ลูกนะครับ ก็ว่าจะต่ออย่างนี้เลยจะ ใช้ขาฝั่งเดียวฝั่งหนึ่ง จะวางกับตัวเก่ามันเลยนะครับ แล้วก็ที่นอนมาใส่มันน่าจะเป็น ระดับเดียวกันกับที่นอนนะครับ อันนี้ก็ ลองยกมาเอาระดับความสูงมันนะครับ ส่วนไม้ที่เราซื้อมา ครับ เดี๋ยวก็จะทำการขัดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้หินเจียใส่กับ หัวขัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้กระดาษทรายที่เราซื้อมานะครับ แปะ นะครับ แล้วก็จะ ขัดนะครับ แล้วเป็นยังไงค่อยไปดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ไม้หนึ่งตัว คือตัวนี้เราซื้อมาตั้งแต่รอบก่อนๆนะครับ มันเหลือนะครับ แล้วก็มาวางเครื่องซักผ้าทีนี้ก็จะออกมาใช้คู่กับตัวนั้นครับ เดี๋ยวเราจะทำการขัด ตกแต่งมันนิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้ก็คงขัดได้นิดเดียวครับ เพราะว่ามันจะค่ำแล้วนะครับ จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเรียบๆนิดนึง ครับ เนี่ยก็คือไม่ขัดนะฮะ นี่ก็ขัดนะครับ ผมก็จะขัดทุกอันนะครับ ไม้ที่เอามา ไงก็ คอยติดตามแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตขัดไม้ก่อน ครับผมก็ขัดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือขนาดของเตียงที่เราจะทำให้ ตัวเล็กกันนะครับ คืออันนี้คือไม่เอาออกจากโครงมาเลยนะครับ ผมจะใช้อย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวยิงเสาประกบเข้าไปเอานะครับ อันนี้ผมหงายให้ดูนะครับ ขัดเสร็จไม้ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเนียนนะครับ อาจจะมีเสี้ยนอยู่เล็กน้อยแล้วเดี๋ยวค่อยใช้กระดาษทรายลูบๆหน่อยนึงนะครับ ทีนี้อย่างแรกเลยผมก็จะประกบ นะครับ นี่มันเป็นสองอันนี้นะครับ สองตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับ ก็จะใช้เศษไม้นะครับ ช่วยแล้วก็ยิงน็อตเข้าไปนะครับ ใครมีตะปูก็ใช้ตะปูเลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะไปทำตามนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้นะครับ แล้วก็ ยิงน็อตไว้ ใครมีตะปูก็ใช้ตะปูนะครับ ก็จะทำการสอดเข้ามาข้างในแบบนี้ นะครับ แล้วก็ ยิงน็อต นะครับนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับ มีตะปูใช้ตะปูก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะ ยิงน็อตเอานะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็น2แผ่นต่อกันนะครับ โอเค จะเป็นแบบนี้ ครับ ต่อไปก็ผมก็จะทำการยึดเสาหลังจากที่เรายิงประกบแล้วนะครับ แล้วก็เอาเสามาวัดนะครับ ขนาดที่ เราอยากได้ความสูงครับ ผมก็ใช้ความสูงให้มันเท่าๆกันกับเตียงของที่ผมใช้อยู่นะครับ เพราะว่าปูที่นอนลงไปแล้วเนี่ย จะให้ที่นอนมันสูงเท่าๆกันกับระดับที่นอนของพ่อกับแม่เนาะ ถ้าเกิดว่ามันสูงขึ้นมา เลยขึ้นมานิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วผมจะใส่ขาเสาแค่ฝั่งเดียวนะครับ คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเดียว เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งผมจะให้มัน วางบน เตียงของผมเลยนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ในห้องมันแคบนะครับ ก็สามารถขยับเข้าไปได้อะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็จะทำการยิงเสาใส่อย่างนี้เลยนะครับ พอดีเนี่ยครับ ไม้นะครับกับเสา มันเข้ามามันพอดีพอดีเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะกะว่าจะบากเข้าไปนะครับ รอยวัดว่าจะบากเข้าไประหว่างเสา ทีนี้มาดูแล้ว การเสาตรงนี้ก็น่าจะได้เลยนะครับ ก็น่าจะโอเค ก็น่าจะ ตัดตามความสูงที่ต้องการแล้วก็ยิงน็อตได้เลยนะครับ ผมก็จะใช้เลื่อยมือเหมือนเดิมนะครับ ครับ ต่อไปก็จะทำการยิงเสาใส่นะครับ แล้วก็เอานำเสามาวางประกบนะครับ ก็ทำการ ตั้งองศา ตั้งฉากของเสานะครับ จากนั้นก็ทำการยิงเข้าไปเลยครับ ใครสะดวกตะปูใช้ตะปูนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงน็อตจากด้านบนลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็ทำการยิง1 2 3นะครับ3เสา ครับ ก็จะได้1นะครับ2แล้วก็3นะครับ เราก็จะได้
เหลืออีกสาม
ขามา3นะครับ
ทำยัง
ส่วนฝั่งนู้นเราจะไม่ยิงนะครับฝั่งนู้นเราจะไปวางกับขอบที่นอนพอดีนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะหงาย
เขาที่นอนอ่ะ
มันขึ้นแล้วก็ยิงจากด้านบนอีกนะครับ จับมันหงายขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ2 3ทีนี้เดี๋ยวผมจะยิงน็อตจากข้างบนลงไปนะครับเพื่อยึดอีก นะครับ โอเค นะครับก่อนที่จะยิงนะครับไม้พาเลทผมก็จะทำการ เจาะก่อนนะครับ เราจะใช้ ดอกสว่านนะครับ นี่ครับขนาดเท่ากับน็อตนะครับอาจจะเล็กกว่าน็อตนิดนึงนะครับเพื่อความแน่นของไม้นะครับ ประมาณไหนแล้วก็ จัดการเอาครับ นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะยิงน็อตลงไปนะครับ สัก2ตัวนะครับใช้น็อต สั้นนิดนึงเนาะ เดี๋ยวมันไปชนกับน็อตที่เรายิงตอนแรกข้างล่างครับ เนี่ยครับ ข้อดีของไขควงหัวไขควงที่มันเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะครับอันนี้คือแม่เหล็กนะครับแล้วเราจะหยิบน็อตมาเราก็แตะ นะครับมันขึ้นมาเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะช่วยในการ ยึดจับให้เรายิงได้สบายนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันสามารถเนี่ยครับดันลงไปเป็นรูแบบนี้ได้เลย ก็คือหัวน็อตจะไม่โผล่ครับ เนี่ยครับ หัวน็อตจะไม่โผล่นะครับเราก็ดันแล้วแต่เรานะครับเนี่ยครับ ก็จะเสร็จไปสำหรับ part ขานะครับต่อไปเดี๋ยว ผมก็จะทำการตี คอกขึ้นมานะครับตี แบบนี้นะครับ ทำเป็นคอกนะครับให้กับไอ้เจ้าตัวเล็กนะครับตอนแรกเราว่าจะวางเสาแบบนี้นะครับ ยิงน็อตจากด้านข้างทีนี้มัน ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยยอมเสียสละ ความสูงไปอีก5 เซนโดยการเนี่ยครับ บากนะครับบากไม้ นะครับแล้วก็บากไม้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ฝากจากด้านข้างแบบนี้นะครับ ตอนนี้ใช้ตะปูตีครับ นะครับฝากเข้าด้านข้างแบบนี้นะครับ อ่ะนี่ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับบากแล้วก็เข้าตะปูอีกด้านข้างนะครับ ก็คงต้องทำแบบนี้ทุกเสานะครับเพราะว่า มันเครื่องมือเราไม่มีนะครับการยิงน็อตจากด้านข้างแบบนี้มันค่อนข้างลำบากเราก็จะทำการบากแล้วก็ยิง ต่อเข้าด้านข้างเลยนะครับใช้ตะปูก็ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเอามาให้ดูครับครับหลังจากที่เราใส่เสา5เสาครบนะครับแล้วเราก็เอาไอ้ตัวขาตัวนี้ไม้ขนาดนี้นะครับ มาวัดใส่ นะครับ แล้วก็ ใช้ไม้ที่มันเป็นเล็กกว่า ผมก็ไม่รู้ขนาดเท่าไหร่นะ ไม่รู้เขาเรียกไง แล้วก็มาตัดนะครับแล้วก็ยิง น็อตใส่แบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะใส่1 2 3 4นะครับ เปิดฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งที่จะเอาเข้าหาเตียงพ่อกับแม่นะครับ เขาไม่รู้ว่าเรียกอะไรตัว U นะครับ หรือตัว C นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดู ผมก็จะขอใส่ทุกมุมทุกด้านนะครับหวังว่าคนที่อยากจะทำ ก็น่าจะนึกภาพออกนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ตอนนี้คือยิงน็อตข้างบนนะครับ ข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวผมจะหงายแล้วก็ยิงน็อตจากด้านล่างยึดอีกนะครับ ก็จะเป็นออกมาประมาณนี้นะครับ ดูเหมือนจะสูงนะ แต่ที่จริงแล้วเดี๋ยวใส่ที่นอนมาก็จะประมาณเนี้ยนะครับ ที่นอน ลูกก็สามารถขึ้นยืนแล้วก็จับได้นะครับ ส่วนคมไอ้พวกน็อตคมๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะขัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะลงแชลกนะครับ ครับ ก็เสร็จลงไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆครับ หลังจากวางเสาแล้วก็ใส่ตัว ไอ้ข้างบนมาเลยครับ แล้วก็มาใส่ระแนงนะครับ ตอนแรกใช้การเจาะแล้วก็ยิงน็อตทีนี้ เกิดปัญหาเนื่องจากว่าดอกสว่านมันหักนะครับ สว่านก็เลยต้องใช้ <laughs> วิธีการด้วยการตีตะปูเอานะครับ ข้างล่างเราก็ ยึด เข้ากับตัวนี้นะครับ ยิงน็อตเล็กๆเข้ากับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฐานล่าง นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็เหลือ เก็บรายละเอียดก็คือจะใช้กระดาษทรายนะครับ ขัด อีกสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไป ลงแชลกนะครับ เคลือบนิดนึงครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าประหยัดงบได้เยอะเลยนะครับ ผมไปดูในเว็บเนี่ย เขาทำขาย มันก็เนียนกว่านี้ครับ ไม้ไม่มีตำหนิเลย 4,000 5,000 นะครับ อันนี้เราก็ไปซื้อไม้พาเลทมัดละ100 200 มาทำนะครับ ในต้นทุนอันนี้ก็ต้นทุน1,000นะครับ 1,000ในที่นี้ทั้งใบขัดทั้งแชลกทั้ง น็อตต่างๆนานานะครับ ที่จริงถ้าเกิดเราใช้ตะปูแต่แรกก็คงไม่เปลืองถึงขนาด 1,000นะครับ ประมาณก็เฉลี่ยให้แล้วกันประมาณ 600-700 นะครับ ก็จะเสร็จอันนี้มาแล้วก็เหลือไม้เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ผมว่าจะไปทำเป็นโครงซิงค์ล้างจานนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยดูว่ามันจะเป็นยังไงกับไม้ที่เหลือนี่นะครับ เนี่ยน็อตเราก็เหลือเยอะไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นมากมายเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะยกเข้าไป ลองในห้องดู วางกับที่นอนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปติดตามครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เอาไปขัดแล้วก็ลงแชลกนะครับ สีก็จะเป็นเหมือนเตียงข้างบนนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นสีเงาๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามุมคอมผมออกนะครับ แล้วก็เลื่อนนี้ให้มันเป็นอยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับใส่ขาฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้ก็คือ ตอนแรกว่าจะใส่ขานะครับ คุณแม่เขาบอกว่า มันจะกินพื้นที่ห้องออกไป เนื่องจากห้องเราเล็กเนาะก็เลยไม่ใส่ขานะครับ เพื่อที่จะเนี่ยฮะเห็นไหม นะครับ เลื่อนออก เนี่ยครับ เลื่อนออกมาได้ก็คือวางกับเตียงเลยนะครับ เพราะว่าเตียงมันประมาณ7ฟุตครับ ที่นอนเรา6ฟุต5ครับ มันก็จะเหลือเตียงพื้นที่เตียงมานิดนึง ก็จะทำการวาง เข้าไปเลยนะครับ มันก็จะประหยัดพื้นที่ของห้องอีก นะครับ เนี่ยชิดเราก็เอาที่นอนมาปูก็น่าจะเท่ากันนะครับ กับที่นอนของพ่อกับแม่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปลองทำดูนะครับ เผื่อเป็นไอเดียของใครหลายๆคนนะครับ ที่กำลังจะทำเตียงให้ลูกนะครับ ไปดูในเว็บมันก็ราคาแพงเนาะ ถ้า แบบเนี้ย ก็ประหยัดได้เยอะเลยนะครับ ครับ นี่ก็ ลงแลกเกอร์เรียบร้อยครับ สีสันสวยงามนะครับ อันนี้เราไม่ได้ ใช้สีเพิ่มเลยนะครับ เรา ใช้ยี่ห้อนี้ นะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับ เป็นแลกเกอร์เงานะครับ เบอร์6เป็นแลกเกอร์เงาเฉยๆนะครับ มันก็มีหลายสีครับ จะมีสีไม้โอ๊กสี นู่นนี่นั่นนะครับ ก็ลองไปเลือกดู นะครับอันนี้เราใช้เฉพาะเคลือบเงาเฉยๆนะครับ นี่ครับ ผมทารอบเดียวนะครับ หมด1ขวดพอดีครับ สีไม้ก็จะเด่นขึ้นมานะครับ สีเหลืองสวยงามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็รอแห้งแล้วก็จะเอา หมดกลิ่น แลกเกอร์ก็คงเอาเข้าในห้องนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว น่าคิดว่าน่าจะทำ อะไรเยอะเพราะไม้มันเหลือนะครับ ค่อยติดตามดูนะครับ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ